ส่วนอีกประเด็นหนึ่งครับที่น่าสนใจนะครับประเด็น สองพยาน
ครับ
นะครับที่เพิ่งโผล่ออกมาหลังจากเหตุเกิดไปแล้ว กี่ปีอ่ะ เจ็ดแปดปีอ่ะ
เจ็ดแปดปี
เจ็ดปี
มาปลายปีที่แล้ว
มาปลายปีที่แล้วนะครับเหตุเกิดปีห้าห้ามาหกสองก็ประมาณเจ็ดปี
สองพยานสองคนนี้ ครับ ครับ
นะครับเจ็ดปีมาให้การเมื่อวันที่สี่ธันวาคมหกสองว่าจำได้เลยว่ารถมาอย่างนี้มาอย่างนี้แล้วคนที่ประมาทก็คือดาบตำรวจวิเชียร
ครับ อืม
นี่ แล้วก็ไปสืบเสาะว่า พยานสองคนนะครับที่มาให้การใหม่นะครับก็คือพลอากาศโทจักริดถนอมกุลบุตร
อืม อืม
นะแล้วก็นายจารุชาติใช่ไหมฮะ จารุชาติมาทอง
มามาทองครับ
นี่ครับเป็นพยานสองคนที่มาให้การนะหลังจากเวลาผ่านเนิ่นนานไปแล้วถึงเจ็ดปีฮะ เมื่อวานนี้ผมตั้งข้อสังเกตไปในรายการแล้วนะครับว่าเอ๊ะทำไมไม่ออกมาตั้งแต่ตอนเกิดเหตุเลยหรือว่าตำรวจเนี่ยทำไม ไม่เรียก พยาน วันนั้น
อืม
ที่อยู่ในช่วงนั้นอะมาสอบในช่วงแรกที่ของการสอบสวนเลย นี่ฮะก็ไปก็มีหลายหลายหลายเพจนะครับที่ไปเขาเรียกไปไปคุยแคะไปสืบเสาะมานะครับจนได้ความ
อืม
ตอนหนึ่งนะครับว่าพลอากาศโทจักริดถนอมกุลบุตรเนี่ยฮะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย ก็เป็นคนรู้จักกับมารดาของคุณบอส
อืม
เออรู้จักกันใน อาอาจจะเป็นเพื่อนกันหรือว่าคุณรู้จักกันอะไรขนาดไหนเนี่ยก็ก็ยังไม่ได้ระบุนะครับแต่ว่ารู้จักกัน
อืม
ทีนี้ถ้ารู้จักกันเนี่ยก็มีการต้องข้อสังเกตว่าเฮ้ย ถ้ารู้จักกันเนี่ยยิ่งต้องออกมานะวันนั้นเลยถูกไหม
เออ อ่า
ถูกป่ะ
อ่า
เออสมมติว่าตัวเองเนี่ยขับรถมานะวันนั้นพอชนปุ๊บตอนชนอาจจะยังไม่รู้ก็ได้เห็นเหตุการณ์แล้วก็ไปดีกว่าว่ะ
ครับ อืม อืม
อ่าแต่รุ่งขึ้นมันเป็นข่าวดังมาก
อ่าฮะ
ถูกไหมคนรู้จักกันเนี่ยต้องรู้ว่าเอ้าอ๋อนี่เป็นลูกลูกของคนที่เรารู้จักกันเนี่ย
ใช่ อืม
เฮ้ยผมเห็นเหตุการณ์เราต้องช่วยเลยต้องรีบเข้าไปบอกตำรวจเลยอ๋อผมเห็นวันนั้นผมเจอแล้วก็บอสมันไม่ได้ผิดอย่างนั้นนี่ก็ว่าไปถูกไหม
อืม ครับ
มันเป็นเพื่อนเราอะเป็นลูกของเพื่อนเราอะพูดง่ายๆ
อืม อ่า
คุณเติ้ลฮะทิ้งเวลาเนิ่นนานอะไรมันจะเจ็ดปีอะ เออ นี่แล้วช่วงเกิดเหตุเนี่ยประมาณตีอะไร
ตีห้า
ตีห้า
ช่วงเช้ามืด
อืมเนี่ย
อืม
ไปทำอะไรกันตอนนั้นอีก สองคนเนี้ย
ก็ไม่รู้ว่าเห็น เห็น ต้องบอกอะไรว่า อ่า มัน มันช่วง ช่วงตีห้าแล้วทิ้งไปเจ็ดปี เออ เห็นว่าที่ ที่ผมอ่านมานะเขาไปหาวงจรปิด
ครับ อืม
ถึงเห็นว่ารถสองคนเนี่ยขับตามหลังมา แล้วถึงมันเพิ่งมา
อืม
เพิ่งมาหา
อ่ะแล้ววงจรปิดมันเพิ่งได้หลังเจ็ดปีอ่ะคุณเติ้ล
ก็เนี่ย ผม ผมก็งงว่า ฮะ ทำไมเพิ่ง เขาเพิ่งไปค้นกันมาเจอในช่วงนี้เออ
อ้างหรือเปล่าเพราะว่าในสำนวนเนี่ย ก็ไม่เห็นนะครับว่ามีวงจรปิด
วงจรปิดว่าสองคันนี้ตามแล้วก็เลยไปสืบหาดูว่ารถเป็นรถเป็นรถใครอะไรอย่างเงี้ยมาก็เป็นคือเป็นรายงานข่าวมาที่ที่ผมอ่านอ่านดูทางทางโซเชียล
เออ อืม
ก็ยังไม่
นี่ฮะก็เลยเป็นที่ตั้งข้อสังเกตอีกว่าอ่ะแล้วไปทำอะไรกันตอนนั้น
อืม
ไปจริงหรือเปล่า
ครับ
เออนี่ฮะ คือทุกคนก็สามารถที่จะตั้งข้อสังเกตได้หมดนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าทั้งหน่วยงานทั้งสองหน่วยงานเนี่ย
อ่า
ความน่าเชื่อถือเนี่ย มันถูกบั่นทอน
อืม
ไปเยอะแล้ว นะครับนี่ฮะถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยทั้งสององค์กรเนี่ย
อืม
ไฟกำลังไหม้องค์กรของคุณอยู่ นะครับนี่ฮะ
โห
คือคือ อัยการเนี่ยผมเชื่อว่า มีคนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็คนดีเยอะเลย
ครับ
นะครับแต่อาจจะอาจจะมีบ้างนะครับเพราะนั้นเนี่ยคนที่คิดว่าเอ้ยเราไม่อยากให้องค์กรเราเนี่ยเสื่อมเสียเนี่ยก็ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนี่ฮะ
อืม ครับ
ก็อย่างนี้ครับเมื่อวานก่อน
อืม
นะครับนายวงศ์สกุลกิติภพวงศ์นะครับอัยการสูงสุดนะฮะ
ครับ
ก็มีคำสั่งนะครับ ตั้งคณะทำงานตรวจสอบการพิจารณาสั่งคดีในเรื่องนี้นะครับโดยแต่งตั้งให้นายสมศักดิ์ติยวานิชนะครับ รองอัยการสูงสุดเป็นหัวหน้าคณะทำงานนะครับแล้วก็มีคณะทำงานหลายท่านด้วยกันอย่างที่เห็นนะครับ นายสิงห์ชัยธนินซ้อนนะครับอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญา นายพงษ์จิรพันธ์อธิบดีอัยการสำนักงานคดีเศรษฐกิจและทรัพยากร
ครับ
นะครับนี่ฮะ
นายปรเมศวร์อินทรชุมนุมนะครับอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาธนบุรี นายชาญชัยชลานนท์นิวัฒน์นะครับรองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญา นายอิทธิพรแก้วทิพย์ครับรองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาเลขานุการคณะทำงานฮะเป็นเป็นเลขาคณะแล้วก็นายประยุทธ์เพชรคูณนะครับ อัยการพิเศษสำนักงานคดีอาญาสามผู้ช่วยเลขานุการคณะทำงานครับ
นี่ครับนี่ฮะ
อืม
นายประยุทธ์เพชรคุณเนี่ยนะครับในฐานะรองโฆษกอัยการสูงสุดนะครับก็บอกนะครับว่าคำสั่งนี้เนี่ยนะฮะ
อืม อืม ครับ
ทาง นาย นายวงศ์สกุลนะครับก็บอกว่าให้ทุกคนเนี่ย
ครับ
ร่วมกันทำงาน
ครับ
นะครับในส่วนของคณะทำงานทุกคนเนี่ยรับทราบคำสั่งนี้แล้วครับแล้วก็ประธานคณะทำงานเนี่ยสั่งการให้ตนนะครับเร่งประสาน
อืม
คณะทำงานทุกคนฮะแล้วก็คาดว่าจะประชุมกันได้ในวันนี้แหละนะครับ ยี่สิบแปด
อืม
กรกฎาคมนะครับ
อืม
แต่ว่านักข่าวถามว่า ผลการสอบของคณะทำงานชุดนี้เนี่ยจะมีผลเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมหรือไม่นี่ครับนายประยุทธ์
อืม
ไม่บอกปฏิเสธที่จะออกความเห็น หมายความว่า ถ้า ผลสอบของคณะทำงานชุดนี้
ครับ
ออกมาว่า เอ๊ะไม่น่ามันควรจะต้องสั่งฟ้องนะ
อ่า
เออสมมติอย่างนี้นะ
อ่า
แล้วจะมีไอ้ผลสอบเนี้ยจะมีผลไปเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมหรือเปล่า
อืม
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญ คือถ้าถ้าไม่มีผล
สอบไปก็เท่านั้น
เออจะสอบทำไมอ่ะ ถูกไหมฮะ
ชาวชาวบ้านเขาก็เอาเหรอตั้งเวลาสอบแล้วเราสอบมาแล้วไงอ่ะ
เออ เออหรือถ้าสอบแล้วก็บอกว่าอ่ะก็ยืนตามนั้นก็ก็ไปกันใหญ่ก็ไม่ได้มีผลอะไร
อ่า นั่นนะ
นั่นไง นี่ นี่ฮะนี่